สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาแก้ ยางใน มันกัดยางใน มันเป็นแตกครับล้อ งาน diy ของผม แก้รอยแตกร้าวนี่ จะเชื่อม จะเชื่อม จะเชื่อมตัวนี้ ไปชมกันเลยครับ ว่า แก้ออกมาเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นอย่างไร พอแก้ออกมาเสร็จแล้วว่า รอยแตกรอยร้าวตรงนี้ก็ มันกัดยางใน อย่างอย่างในรั่วครับ ผม เชื่อมแล้วผมจะซื้อ เอามาให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ คิดว่ามันจะไม่โดนยาง แล้วทำให้ยางรั่วแล้ว มันจะไม่ รอยเชื่อมมันจะไม่ รอยนี้มันจะไม่โดนยางแล้วมันจะไม่ทำให้ยาง รั่วแล้ว พ่นสีทับไปเลยครับครับพ่นสีกบรอยแล้วครับ จะใส่ยางแล้วครับ เติมลมเข้าไปครับ โอเคยางขึ้นขอบดี